แต่ก็ต้องเรียนไปยังพลเอกประยุทธ์ดังนี้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัว ที่ต้องการที่จะเช็คบิลนะครับคำว่าเช็คบิลคงเป็นคำที่ไม่ถูกต้องสำหรับรัฐบาลชุดนี้ แต่ต้องการที่จะให้เกิดวัฒนธรรมรับผิด รับชอบนะครับถ้าพูดกับข่าวสด English ชัดๆเลยเนี่ยไม่ใช่ revenge แต่เป็นการ introduce accountability เข้าไปอยู่ใน system นะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่อำนาจผ่านการทำรัฐประหารก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้มาตรา 44 absolute power ในหลาย ๆ เรื่อง
ยังไม่ทันได้รัฐบาลชุดใหม่แต่ตอนนี้เราได้ยินสัญญาณจากคุณพิธานะครับว่าจะต้องตรวจสอบย้อนหลังการทำงานรัฐบาลชุดเดิมที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในภาษาข่าวการเมืองเราก็คือการเช็คบิลทางการเมืองนั่นเองคุณประจักษ์ครับแต่รัฐบาลที่ สืบทอดอำนาจมาจากการรัฐประหารเนี่ยปกติเราเห็นเช็คบิลกันได้บ้างไหม
ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้ยินข่าวคราวเรื่องของการถูกเช็คบิล
ครับ
จากรัฐบาลพลเรือนหรือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหลังเกิดเหตุการณ์รัฐประหาร
ครับ
แต่ว่ากรณีของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อันนี้น่าสนใจเพราะว่ามีการพูดถึงเรื่องของการตรวจสอบการทำงานซึ่งในศัพท์แสงทางการเมืองก็อย่างที่คุณเจษฎาว่ามันก็คือการเช็คบิลทางการเมือง
ครับ ครับ
ซึ่งไม่เคยมีปรากฏการณ์มาก่อน เท่ากับว่านี่เป็นเรื่องของมิติใหม่
ครับ
เป็นเรื่องของการสร้างบรรทัดฐานใหม่ที่ทำให้คนโดยทั่วไปเนี่ยนับจากนี้ไปก็ต้องเฝ้าระมัดระวังให้ดีนะครับ
ครับ
คนที่จะเข้ามาโตแล้วเรียนรัฐใช้กำลังใช้กองทัพเข้ามายึดอำนาจหรือที่เรียกกันว่ารัฐประหารเนี่ย
ครับ
ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้มากขึ้นเพราะว่ากำลังจะถูกต่อต้านกำลังจะไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมจากผู้คนโดยทั่วไปถ้าหากว่าเรื่องของการเดินหน้าในการตรวจสอบพลเอกประยุทธ์ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยสามารถเป็นจริงได้ในทางปฏิบัติ
ครับ แล้วเป็นจริงได้ไหมครับ
คือโอกาสในความเป็นจริงมันก็มี
ครับ
มันอยู่ที่ว่าคุณพิธานั้นกล้าแค่ไหนอย่างไร เพียงแต่ว่าการเดินหน้าในการที่จะเช็คบิลเนี่ย คำถามสำคัญก็คือว่า เมื่อมีการเดินหน้าในการเช็คบิลแล้วเนี่ยในทางปฏิบัติจะทำได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
เพราะอยู่ๆเนี่ยไม่ใช่ว่าใครนึกจะไปเช็คบิลกับใครใครจะไปกล่าวหาใครหรือใครจะเอาใครมาลงโทษเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ทันทีคุณเจษฎา
ครับ
มันต้องผ่านกระบวนการผ่านขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมอาจจะไปแจ้งความดำเนินคดีผ่านทางตำรวจหรือไปยื่นฟ้องต่อศาลหรือไม่ก็ต้องไปยื่นคำร้องต่อองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
ที่เปิดช่องเปิดบทบาทเอาไว้ว่าสามารถที่จะรับคำร้องได้
ครับ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นถัดมาก็คือว่า โดยกระบวนการยุติธรรมเนี่ย จะต้องมีพยานมีหลักฐานมีคนที่กล่าวหามีคนที่เป็นพยานหลักฐานเอกสารวัตถุหรือตัวบุคคล
อืม ครับ
คำถามก็คือว่าจะไปหาหลักฐานจะไปหาพยานหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม
ซึ่งสามารถที่จะมีน้ำหนักพอ
ครับ
ในการที่จะมาทำให้ข้อกล่าวหาเนี่ยมันเพิ่มน้ำหนักมากขึ้น
อืม
จะมีข้าราชการจะมีเจ้าที่ของรัฐคนไหนเนี่ย
ครับ
กล้าที่จะให้ข้อมูลหรือเปล่าอันนี้มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจก็เหมือนกับที่คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะ
ครับ อ่า
ที่ออกมาตั้งเป็นคำถามบอกว่าตกลงคุณพิธาเนี่ยบอกว่าจะเช็คบิลพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ มันน่าจะก่อให้เกิดประโยชน์หรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยในความเป็นจริงคุณเจษฎาไม่ว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างมาตรฐานใหม่
อืม ครับ
มันเป็นจุดเริ่มต้นเป็นสารตั้งต้นอย่างที่ว่าเนี่ย เพื่อที่จะทำให้ต่อไปเนี่ยคนจะต้องตระหนักในเรื่องมากขึ้น
ครับ
ทั้งในแง่ของคนที่จะเข้ามาก็ดีหรือในแง่ของการตรวจสอบก็ดีซึ่งมันจะเกิดขึ้นอันนี้ไม่เคยมีปรากฏการณ์มาก่อนแต่ว่าผมเชื่อว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นสำคัญที่ผู้คนโดยทั่วไปจะเห็นชอบในการสนับสนุน
อ่า ครับ อย่างประเด็นหนึ่งที่ออกมาจากการคุยกันของ8พรรคร่วมเช่นเรื่องการใช้อำนาจมาตรา 44 เนี่ยถ้าสางกันจริงๆมันจะไปได้สุดทางขนาดไหน
นี่แหละก็คือประเด็นคำถามสำคัญเพราะว่าการที่จะเดินหน้าตรวจสอบอย่างที่ว่าเนี่ยนอกจากพยานหลักฐานหรือข้อกล่าวหาต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีคำสั่งหรือประกาศของคสช.
อืม
ซึ่งมันยังค้างคาอยู่
ครับ
คุณเจษฎาหรือแฟนการเมืองคงจะจำก็ได้ครับ
อ่า
คือก่อนหน้านี้มีความพยายามของฝ่ายค้าน
ครับ
หรือแม้แต่พรรคร่วมรัฐบาลจากประชาธิปัตย์
อืม
ก็เคยมีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ยื่นเสนอเข้าไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกี่ร่างไม่ว่าจะเป็นกี่ครั้งเนี่ย
อืม
ที่ไปแตะเกี่ยวข้องกับคสช.ก็ดีหรือมรดกคสช.ก็ดีหรือแม้แต่ตรวจสอบคำสั่งหรือประกาศ
ครับ
ของมาตรา 44 เนี่ย
ครับ
ก็ตกทุกร่างเลยครับ
นอกจากมาตรฐานใหม่ที่คุณประจักษ์ว่าเนี่ยเรื่องการเขียนประวัติศาสตร์หลังจากนี้มันจะต่างออกไปไหมกับการที่เช็คบินทางการเมืองหรือการตรวจสอบย้อนหลัง
ก็แน่นอนที่สุดครับคือเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยคือสิ่งที่ฝ่ายการเมืองหรือแม้แต่นักการทหารที่เข้าสู่เวทีการเมืองเนี่ย
ครับ
จะตระหนัก
อืม
แล้วก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลย
อืม
เพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าถูกบันทึกไว้แล้วมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้
ครับ
อนุชนคนรุ่นหลังในยุคถัดๆมาสามารถที่ไปตรวจสอบได้ว่าคนนี้เคยทำอะไรไว้คนนี้เคยทำอะไรไว้เพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดถ้ามีการเปลี่ยนแปลงสำหรับเรื่องของการตรวจสอบคนที่เข้ามามีอำนาจในรัฐเป็นมาเป็นรัฐาธิปัตย์โดยวิธีการที่ไม่ถูกต้องนั้น
ครับ ใกล้ที่สุดอย่างสมัยของคุณสุจินดาคลาประยูรจะคล้ายๆกับ ยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังจากนี้ไหม
คือสิ่งที่จะคล้ายกันนะครับก็คือพอมีการตรวจสอบหรือมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการ ย้อนกลับมานะครับว่าสิ่งที่ทำหรือการใช้อำนาจในช่วงที่ก้าวเข้ามาสู่ตำแหน่งนั้นมันมาจากสิ่งที่มันถูกมันควรอย่างไรบางคนอาจจะ ตระบัดสัตย์เพื่อชาตินะฮะแต่ว่าพอเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยในแง่ของการยอมรับของผู้คนเนี่ยต้องไม่ลืมนะครับก่อนพูดเนี่ยเราเป็นนายแต่พอพูดเสร็จเนี่ยคำพูดมันจะเป็นนายเราเพราะฉะนั้นพอพูดอะไรไว้แล้วสุดท้ายมาตระบัดสัตย์ในสิ่งที่ตัวเองพูดมันเป็นสิ่งที่ผู้คนนั้นไม่ยอมรับแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วบางคนที่เคยอยู่ในอำนาจพอหลุดจากอำนาจคุณเจษฎาย้อนกลับไปดูครับจากผมดำขลับเป็นมันนะฮะหน้าตามีราศีเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
จะเปลี่ยนไปโดยฉับพลันครับกลายเป็นผมขาวสง่าราศีก็ไม่มีครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วฮะและต่อไปมันอาจจะเกิดขึ้นเป็นข้อเตือนใจสำหรับคนที่เข้ามาด้วยวิธีการที่ไม่เป็นไปตามครรลองของประชาธิปไตย
อันนี้ไม่ได้ฝากเป็นข้อเตือนใจไปถึงพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ระบุถึงคนใดคนหนึ่ง
<laughs> วันนี้ขอบคุณคุณประจักษ์ครับ